หวัดดีครับอ้วนก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็ได้แต่งตัว drip แล้วทุกคนดูเนี่ยพี่ drip ไหมเนี่ยแฮชแท็ก drip ดีวะ <laughs> ดูดิคนเหมือนเป็นแนทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับชุดไนกี้กางเกงก็เป็นกางเกงไนกี้นะครับผมแถมมีไอ้กระเป๋าสะพายข้างด้วยแบบว่าในกระเป๋าเนี่ยพี่ก็ใส่แบบพวกเงินดอลลาร์ไว้นะครับเป็นปึกๆเลยนะครับผมแบบว่าแบบแล็กซอนแล็กซอนแล็กอะทุกคนรู้จักไหมเออเป็นว่าช่างมาเถอะนะครับทุกคนคงไม่รู้จัก drip ดีวะหรอกนะทุกคนเอาเป็นว่าฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้พี่ขอสามร้อยไลค์ละกันนะครับคนดูเพราะฉะนั้นกดให้ถึงด้วยนะครับคือพี่จะบอกว่าพี่เนี่ยชอบยอดไลค์มากกว่ายอด sub อีกนะครับผมแต่ถ้าเกิดกด sub ให้พี่พี่ก็ดีใจนะครับผมแต่ก็อย่ากด unsub พี่นะก็คลิปในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นสายผลเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งผลที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือในเมื่อพี่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะครับทุกคนแบบว่าแต่งตัว drip แล้วพี่ก็จะมาเล่นผลนี้ครับคนดู นั่นก็คือนี่ครับผมผลหิมะนั่นเองนะผล Blizzard นั่นเองนะทุกคนที่จะมาเล่นคู่กับดาบนี้นะครับคนดู Dragon Trident นะทุกคนพี่คิดว่ามันน่าจะเหมาะนะครับผมคือคลิปที่แล้วเนี่ยพี่น่าจะเล่นผลเงาคู่กับ Dragon Trident นะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วไงคือพี่เล่นกับดาบ Gravity ไปแล้วไงแล้วก็คลิปในวันนี้พี่ก็นั่นแหละเซตประมาณนี้เลยทุกคนหมัดใหม่แล้วก็ผลหิมะแล้วก็ดาบ Dragon Trident นะครับคนดูมาดูกันว่าพี่จะเล่นได้ไหมแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าเล่นได้อยู่แล้วนะครับทุกคนมันง่ายๆอยู่แล้วระดับนี้คือพี่เปอร์เราไม่พลาดอยู่แล้วแฮชแท็ก drip ดีวะกูชอบไอ้เหี้ยทำไมกูชอบ drip ดีวะเอาว่าทุกคนไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยละกันตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บของ PerKunGz Shop นะครับผมเป็นเว็บขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะทุกคนลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะพี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับก็มีสินค้าขายมากมายนะครับไก่ตันเผ่าวีสี่ขั้นสิบอะไรพี่มีหมดทุกเผ่านะครับคนดูกล่องสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีนะครับผมการันตีเผ่า วี สี่ ด้วยนะแล้วก็จะมีไก่ตันเจ็ดหมัดสมอดาบคู่การันตี วี สี่ tier สิบนะราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่ลดราคาแล้วนะมาซื้อกันได้ก็สินค้าเพิ่มเติมก็กดตรงนี้ตรงนี้แล้วเลื่อนลงมานะทุกคนทุกคนก็จะเจอเผ่าไซบอร์กกับเผ่ากูลนะครับพี่ได้เอามาขายแล้วนะทุกคนใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะรหัสเทพพี่ก็มีนะครับอะไรวะทุกคนคลิปนี้นี่คือไม่ค่อยเจอคนตึงๆเลยนะครับนี่ตอนนี้เหมือนพี่จะเจอคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาตึงจริงหรือเปล่านะครับผมผมเปิดเลยผมเปิดผมเปิดตายครับผมผมลัดได้เฮ้ยนั่นก็จะตายนั่นก็จะตายนั่นก็จะตาย ใกล้ละใกล้ละมึงอีกนิดเดียวแตกอืมไม่โดนครับ มานี่มานี่ไอ้แล้วก็ไม่ต้องหนีครับผมคุณไม่ต้องหนีครับเฮ้ยไม่ตายได้ไงอะ เป็นไปได้ไงครับคนดู เออโดน เฮ้ย เรียบร้อยครับหัวแตกแอบไปลาดแบบเนียนๆนะครับไม่เนียนแล้วเอ้าเฮ้ยประเด็นคือพี่สู้แบบไม่เปิดฮาคิคนดูก็คิดเอาครับผมคนงงนะแต่กูตีเข้าได้ไงไม่รู้สงสัยพลังพระเจ้าให้มานะคนดูคนเหมือนมึงมานี่โอ้ไม่โดนว่ะ โอ้ย อุ้ยนี่ไงไอ้ เอาโดนโดนดิโดนหัวแตกครับผมเป็นไงใครที่ขอให้พี่เล่นผลหิมะพี่ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับคนดูคนดูคิดเอาแค่นี้พี่ก็ยังตึง อืมเรียบร้อยทุกอย่างมี damage เป็นไงโอ้โห เข้าทางทุกอย่าง อ่าได้ได้คือไม่อยากจะทำร้าย นี่ไง อืม อยู่ไหนอยู่ไหนเอา นี่ ไม่ถึงไม่โดน แตกครับนิ่ม มันจะนิ่มไปไหนอะทุกคนไหนๆพี่ก็ข้ามมาขนาดนี้แล้วฝากทุกคนกดไลค์หน่อยนะครับขอไลค์เยอะๆเลยคลิปนี้ขอให้มันเกินสามร้อยไลค์ได้ยิ่งดีนะทุกคน เพราะตอนนี้พี่กำลังจะสู้ครั้งยิ่งใหญ่ครับมันโดนผมรัวๆแตกแตกหุย หุย หุยอย่าหนี โอ้ย สวยตายดากอนไทเดนคุณเจอยังไงคุณก็แพ้ผมบอกเลย มานี่ไอ้โดนครับผม อ๋อ คนกำลังจะเกิดสวยอุ้ยได้สองคิวโคตรโหดโอ้ยคลิปที่แล้วมีมีแต่คนชมว่าพี่โหดนะเพราะว่าแบบคือพี่โดนลุมทั้งสองคนเนี่ยคลิปนี้ก็คือแบบคิวรัวๆอีกแล้วอะ อะไรมันจะเป็นงานได้ขนาดนี้เออเจนไอ้ไอ้ ค่อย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 คุยกันดูดมาแล้วก็นี่ครับผมค้างไว้แบบนี้ครับ นี่ไงนารูโตะมึงรู้จักนารูโตะไหมนี่ไงเน้นๆอืม เฮ้ยมันโกงอยู่วะทุกคนเซตเนี้ย อุ้ยโอ้โหไม่น่าเลยผมไม่น่าหยอกล้อมันเล่นเลย อ่ะให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยโดนวะ โอ้ยโดนว่ะ โดนว่ะทุกคนผมรอดแล้วผมรอดแล้ว ของกูนี่ต้องระวังแล้วผมว่าเสียวตายอยู่เหมือนกันนะ โดนนะผม เน้นๆนะเน้นๆนะ แตกแน่ไม่แตกเรียบร้อยครับผมโดน skill กรงเล็บผมข่วนไปเฮ้ยเฮ้ยผลอะไรอะผลไฟเหรอเป็นแค่ไก่น้อยแท้ๆยังมาเล่นยังมาเล่นอ่ะ สงสัยต้องสนองเอ้าเอาเอาพี่เล่นกับไก่อยู่ โอ้นี่มันรีบอะทุกคนโอ้โหเจน โดนนะเอาเอาเอามาดิมาดิดูแล้วก็ skill X นะทุกคนเป็นไงนี่ครับ combo ปึ๊บดึงมา โอ้ยสวยผมได้ kill นึกว่าจะโดนลัด
พี่พี่ผมอยากได้โยโรจังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอ ต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ มากี่ตัวพี่ก็เก็บนะทุกคน ที่ขนาดแบบ buff ค่าหัวพี่แค่ ห้า เอ็ม อ่ะ อ้าวโดนดูดโดนดูดดาวกระจายไปกินดิ มานี่อ้ายมานี่ อืมมานี่อ้าย อ๋อ ดาวกระจายไปกินเรียบร้อยครับหัวแตกโดนดาวกระจายนะ <laughs> ก็คิดเอาทุกคนตอนนี้ไม่มีใครกล้าแล้ว มึงจะไปไหนไม่ให้เข้าไม่ให้เข้ามานี่มานี่ครับอันนี้คือผมเล่นเป็นสายผลนะครับทุกคนเฮ้ยผมโดนลุมว่ะ เรียบร้อยครับผมคิวฟรีจะจัด ดูดูเอ้ยผมจะตายจริงผมจะตายจริง เห็นแบบนี้ก็ปอบเป็นนะเว้ย สวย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  เออเอาเลือดมา เอาเลือดมา มันลุมผมรัวๆเลยว่ะ เรียบร้อยเอาเอาเอามาดิมาดิเอามาดิ ห้าหนีห้า หนีไปดิหนีไปดิโดนกีตาร์แต่กูไม่โดนสายฟ้ามึงนะ สามโอ้ยโอ้ยแหลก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  เฮ้ยนี่นี่ดูดแล้วก็นี่ครับผมเรียบร้อยครับแตกอุ้ยมันโกงนะเนี่ยทำไปเล่นไปทุกคน มันมันโกงจริงอ่ะโกงแบบโกงเลยทุกคน สิบหายแล้ว โอ้โหดีครับผมมีกีตาร์ลงมาพอดี โอ้มันใส่ใส่สุดว่ะโอ้มันแค้นผมมากมันแค้นผมมากนี่ไงหัวแตกไปดิแค้นเหรอจะเผากงเผากูนอะไรมาก็แพ้นะทุกคนเซตนี้ตึงจริงบอกเลยแต่ผมว่าถ้าเป็นเผ่าไซบอร์กน่าจะโกงกว่าว่ะทุกคนเพราะไซบอร์กมันแบบ damage รัวๆอ่าได้ได้อุ้ยเชี่ย อุ้ยรถคนเร็ว อืมมึงโดนกูแค่นั้นแค่นั้น อืม ไหนจะวัดอะไรไม่วัด <laughs> อ่าโดนโดนนิ่มไปดิ เอ้ยหูย เกือบแตกครับ เฮ้ย อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ย โอ้โหชิบหายแล้วทุกคนผมว่าจะแพ้นะ ไม่ฉันจะแพ้ไม่ได้อ้าว เกือบโดน โอ้ยนี่มันตึงอยู่นะทุกคนแบบมันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะทุกคนนึกออกไหมว่ามันเร็วแล้วก็ดูดมันมาอือหือมันหนีทัน ผมแตก ผมแตกโอ้โหผมตายให้มันรอบสุดท้ายไอ้เหี้ยมึงมาตึงเอารอบสุดท้ายเวเนยโอ้โหมันตึงอยู่นะทุกคนเอาเรื่องเลยอ่ะอย่างน้อยกูว่าชนะมึงตั้งสองตาอ่าขอแก้สกอร์แล้วกันมา กล้าเปล่า มาดิ มาดิผมเล่นเป็นสายผลนะทุกคน นี่ไงนี่ไง มาปะล่ะ โอ้ นี่ไงเอาไปหนึ่งดอกไม่มี damage ด้วย โอ้ผมตาย ผมตายได้ผมตายได้แต่ผมยังไม่ตาย นี่ไง โอ้ โอ้โดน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 เออ วู้ ตายกูตาย โอ้มันโคตรข้างอ่ะโอ้โหสงสัยมันแพ้สองรอบมันแค้นจัดเลยเนี่ยมันโหดมากนะทุกคนขออีกรอบนึงกูไม่ยอมอ่ะจนกว่ากูจะชนะมึงอีกรอบนึงอ่ะอ่าอ่า พี่แกรีบพี่แกรีบผมเข้าใจผมเข้าใจว่าพี่แกรีบนี่ไง จัดให้กูจัดให้ อืมมาดิแลกปะล่ะ อุ้ยอุ้ยไม่แลกครับพี่เอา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 ตายนะนี่ไงนี่ไงแค่นั้นแหละรู้มือมันไม่ได้ยากเลยอะทุกคนแบบว่ามันชิลไปหมดเลยอะแต่แพ้มันทั้งสองรอบอุตส่าห์ว่าจะไม่แพ้แล้วแม่งเอ้ยจะได้โมทั้งคลิปแล้วมันเอาซีนผมไปทั้งสองรอบอะคนดูอ๋อมันบอกผมว่าสแปมด้วยไอ้เหี้ยโคตรเอ๋อไอ้สัสมึงเอ๋อเองอะดูดิเฮ้ยตัวมันน่ารักจริงนะทุกคนดูดิตัวมันกระจิ๊ดเดียวเองอะเอ้ยเดี๋ยวผมแต่งตัวตามมันดีกว่า คลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์เอ้ยมันสุ่มผลให้ผมว่าน่ารักว่ะสรุปมึงจะด่ากูหรือมึงจะอะไรกันแน่วะงงว่ะหรือมันไม่ได้ด่าผมวะตอบ thank you อ่ะแล้วกันอ่ะขอบใจนะครับเพื่อนเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์ถึงสามร้อยไลค์ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บว่ะ
Just me when you alone อยู่ที่ไหนผมจะไปแน่นอน จะไม่ให้นานจะไม่ให้เธอรอ บอกเกินไปถ้าเธอยังไม่นอน Just let me know you wanna go.